สวัสดีครับพี่การ์ตูนครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว SV Station ครับผมแม่วันนี้นะครับโดนคำสั่งนะครับบอกว่าให้มาที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับเขาบอกว่ามีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกมีมาดามมดอ่ามีพิษฮอร์โมนแหมแหมกำลังมาเลยนะครับสำหรับฮอร์โมน เนี่ยแหละครับ ผมก็หามาตั้งแต่เที่ยงนะ ขอบอก นี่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 น่าจะใช่ครับ Play on Tour จี ที เอส on Air Play Channel อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าถึงหรือเปล่า มาดามมดอย่างนี้ พิษฮอร์โมนแบบนี้ไม่รู้จะแหวกฝูงชนน้องๆนิสิตมบูรพาได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องไปลุยกันข้างในหน่อยละ ตามแม็กกี้มาพร้อมๆกันเลยครับ เรียกว่า exclusive มาก ๆ เลยครับ เราบุกมาหลังเวทีก่อนที่วันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าจะมีศิลปินหลายคนนะครับของ Play Channel นะครับ ขึ้นเวทีนะครับ ขึ้นแสดงสร้างสีสันให้กับน้องๆมบูรพาครับ คนแรกเลยนะครับที่เจอนั่นก็คือยืนอยู่ข้างๆผมครับ เขาชื่ออะไรคุณคงจะรู้จักกันดี สวัสดีครับ คุณพีคครับ โอ้โห
Exclusive นะ
โอ้ exclusive มาก
ไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับ
อ่าใช่สวัสดีครับ น้องพีคครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา Play on Tour กับช่อง
อืม
Play จี ที เอช on Air
อื
ก็มาเยือนมหาลัย
มกิจกรรม มบูรพาเคยมาไหมครับ
อ่า ใช่แล้ว ที่มบูรพายังไม่เคยมาเลยครับ เคยแต่มาเที่ยวถ้าชลบุรีอย่างเงี้ยเคยมาเที่ยว
อืม อืมอืมวันนี้มาทำอะไรบ้างในนามของ จี ที เอส on Air
วันนี้ขึ้นมามีสัมภาษณ์คุยนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วก็มีเล่นเกมทำกิจกรรมร่วมกัน และเป็นกรรมการด้วยฮะมีแบบประกวดครีเอทีฟมาเล่นกรรมการ
อื ม อื มเดี๋ยวคงได้เห็นจากภาพบรรยากาศกัน
ใช่
นะครับ น้องพีครับ ผลงานของเราตอนนี้แม่นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็น
แม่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 
น่าจะเป็นที่พูดถึงก็น่าจะเป็น
อ่าฮอร์โมนฮะ
ถูกต้องครับ มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ เกี่ยวกับผลงาน
ก็อยากฝากครับ ซีรีส์ยังไม่จบนะฮะ ยังเหลือยังเหลืออีกหลายตอนอยู่ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ใช่ ครับผม ครับผมแม่นะครับ
อ่า
มีอะไรให้ได้ติดตามอย่างแน่นอนน้องพีทของเรานะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ฝากนิดนึงช่วงนี้อยู่ในช่วงของเข้าพรรษา ในฐานะที่เราแหมเป็นแบบอย่างของวัยรุ่นเป็นไอดอลของวัยรุ่น ฝากอะไรนิดนึงนะครับ ให้กับเพื่อนๆชาว SV Station แล้วก็แฟนคลับนะครับของ เอส วี ที วี ครับ
ครับก็เข้าพรรษาจริง ๆ แล้ว เป็นเป็นช่วงที่จริงๆมันสำคัญกับคนที่บวชมากกว่า แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาก็ไปทำบุญนะฮะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ก็ก็ดีกับตัวเราเองด้วยก็อยากให้ไปทำบุญกันครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ดื่มสุรา
นี่
มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรมันก็ปลอดภัยกับตัวเราเอง
มันจะได้ไบรท์ๆแบบน้องพีทด้วย
อ่าครับ
นี่หล่อมากเลยจริงเอาละครับวันนี้ขอบคุณรบกวนเวลาเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมวันนี้น้องพีททำอะไรบ้างครับ
ได้ครับ
Exclusive มากครับ
แตกต่างเหมือนกัน
ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคนเรียกว่าเป็นไอดอลนะครับรวมถึงเป็นไอดอลของผมด้วยนะครับแล้วก็ใครหลายๆคนนะครับซึ่งตอนนี้เขายืนอยู่ข้างๆแล้วแล้วก็มาพร้อมกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มครับนั่นก็คือมาดามมดครับอืม โอ้มารยาทดีมาก
ไม่รู้พูดมาว่าตัวจริงมาสวยมากอ่ะ
สวยมากครับถูกต้องครับ ขนตานี่ก็จะถูกต้องตามคอนเซ็ปต์เลยครับวันนี้มาดามมดมาทำอะไรครับ
จริงๆโมก็เหมือนกับว่าเพิ่งเลิกเรียนนะคะก็เลยรู้สึกว่า อยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่างมดเดินมาอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายเขาหามดเยอะมากเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามดอยากตั้งใจเรียนให้จบก่อนนะคะเพราะนี่มดก็ซ้ำชั้นมาแปดสิบปีแล้ว
แปดสิบปีนะครับโอ้โหขนาดนั้นเลยวันนี้มาในม.บุรพามาหารุ่นน้องมีกิจกรรมอะไรพิเศษครับ
วันนี้มีกิจกรรมของช่อง PLAY GTH ON AIR ค่ะ
โอ้โห
โมก็เลยว่าต้องมาโชว์ตัวซะหน่อย
ยะ
ใช
นะครั่บเรียกว่าใครจะมาสวยสู้มาดามมดไม่ได้เลยใช่ไหมวันนี้
สวยสุดแล้วจริงๆดูจากสภาพเลย
<laughs> เอาละครับแหมช่วงนี้นะครับ เข้าพรรษาแล้ว ร้อนไหมครับไม่ร้อนนะครับช่วงนี้เข้าพรรษา
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ดีเพราะว่ามีคนทำบุญกันเยอะใช่ค่ะ
โอเคครับผม มาดามมดครับเป็นไอดอลของน้องๆแบบนี้ฝากอะไรกับน้องๆในช่วงเข้าพรรษาหน่อยครับว่าต้องทำตัวอย่างไรนะครับ
แน่นอนเลยก็ต้องทำบุญสุนทานกันแล้วก็ ไม่ได้อะไรก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้ด้วย <laughs> ก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าต้องมีสติต้องงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วก็ อยู่บ้านก็ติดขนตาแค่นี้ก็รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขแล้วนะคะแล้วก็ พยายามแต่งตัวให้เหมือนมาดามมดแล้วชีวิตก็จะ happy
นี่มีแฟนได้ยังครับมีคนฝากถามมา
โอ้ยไม่เอาไม่เอาในหัวมีแต่เรื่องเรียนอ่ะ
โอ้โหนี่แหละครับไอดอลครับเป็นตัวอย่างมากๆเลยสำหรับน้องๆในวันนี้ขอบคุณมากครับมาดามโบ๊ทครับขอกอดหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยยังเด็กอยู่เลย
นิดนึงครับ
อย่า
อัดหัวใจแต่ก็กลัวจะพูดไป กลัวเธอต้องเสียใจ เธอบอกตอนนี้ไม่รู้เธอเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหั วใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีอะไร ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร เป็นคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับมานะครับเรียกว่าวันนี้เนี่ยฟินมากๆเลยใช่ไหมครับ <laughs> โดยเฉพาะผมนะฟินมากเลยเพราะว่าเราได้ใกล้ชิดกับพีทแล้วก็มาดามมดนะครับเรียกว่าสนุกสนานมาก พร้อมกับกิจกรรมบนเวทีด้วยนะครับที่ผ่านมาที่ได้เห็นกันนะครับกับน้องๆ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับสนุกแบบนี้อย่าลืมนะครับติดตามชมได้ครับในรายการ SV Station นะครับเราจะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับกับ contact ของเรา อย่างเช่นในวันนี้กับ Play Channel ครับผมวันนี้ขอตัวก่อนนะครับพี่การ์ตูนอิจฉาผมหรือเปล่าน้องแอนนี่ด้วยนะครับมีอะไรดีแบบนี้เก็บมาฝากกันอีกอย่างแน่นอนวันนี้ขอตัวก่อนนะครับส่งกลับไปที่สตูดิโอของเราครับ